ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะ ตอนนี้กำลังมีข่าวด่วนข่าวที่เป็นที่ฮือฮากันมากทั้งสองฝั่ง ก็คือหลังจากที่ไปกินอาหารเที่ยงใน ร้านก๋วยเตี๋ยวกันมาแล้วนี่นะคะ ไอ้ตาเหลืองซึ่งเป็นคนจัดหาสถานที่กินกำลังออกมานั่งปล่อยข่าวว่า มีฝั่งโจทก์ส่งตำรวจไปเป็นสายสืบอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวไปฟังกันค่ะ
การหยังครับ
มีเต็มเครื่องแบบเลย
เหรอ
เออใส่เต็มเครื่องแบบเข้าไปในร้านอาหารด้วยอ่ะ
เอา โอ้โหใครเนี่ย
แม่มันสั่งแล้วมันไม่ออกจากร้านอ่ะมันก็นั่งอยู่นั่นผมก็ว่า
โอ้
ทำไมมันไม่สั่งกินอ่ะ
โอ้
อืม
เต็มยศเลยนะ
มันมาดูเรื่องไง
เต็มยศเลยนะ
เต็มยศเลย
ไม่อยากบอกว่าเต็มยศเต็มยศอะไร
โอ้โห
แต่ผมรู้ว่าเต็มยศอะไรนะ
เออ เต็มยศอะไร
ใส่ชุดเต็มยศเลยสีกากีเลย
สีกากี
เออ
มันมีหลายอย่างนะสีกากีเนี่ย
มี อยู่ข้างๆก็มี อันนี้ด้วย
กระเป๋าตังค์
<laughs> ไม่ใช่
กระบอกฉีดน้ำ
เหรอ
มีฉีดน้ำด้วยข้างๆเออ
อ๋อ เหรอ โอ้โห
แล้วมีกระลับมือด้วย
อ๋อ
เออไปนั่งตั้งนาน
อ่า
นั่งจนกินจะเสร็จอ่ะมันไปแอบฟังอ่ะ
ไม่เขามาไอ้นี่ละมั้งเขามา
มาอะไร
ฮะ
มาอะไร
ไม่ใช่เขามาสั่งก๋วยเตี๋ยวกินละมั้ง
สั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วแต่ทำไมก๋วยเตี๋ยวไม่ออกมา
ก๋วยเตี๋ยวไม่ออกมา
อืม
ยังไม่ออกมาก็นั่ง
เอาแสดงว่ามีคิวเยอะอะเด็ก
คิวไม่
ลูกค้าเยอะป่ะ
ผมก็ไปบอกลุงบอกป้า
อ่า
บอกทนายบอกพูดอะไรนะนั่งจอบอยู่เลย
อ๋อ
โอ้ตัวเป็นๆเลยเอ๊ะผมไม่ได้ถ่ายไว้
ไม่ผมมันใช่เหรอ
ใช่เลย
เออ
ของแท้เลย
ของแท้
เออไม่รู้จะทำยังไงมันมีแบบนี้ด้วยนะ
เออ เออ
มันน่าสับบังเงกเลยนะมากี่คนมาคนเดียว
อืม
มาคนเดียว
เออมาก็นั่ง
นั่งเข้ามานั่งกินก๋วยเตี๋ยวไหมตอนนั้นอ่ะ
ไม่กินมันไม่กิน
ไม่กิน
เออของโต๊ะลุงกับทีมทนายยาวมาใช่ไหม
เอ้า อ่า
แล้วก็มาป้าแล้วก็
อ่า
มาทีมทนายอีกทีมนึง
แล้วเขามองทางเราไหม
มันก็
อ๋อสายตาหางตาหางตา
สายตามองตลอดเออมันมองหน้ามองหลังซ้ายขวาเลยโอ้น่าจะมาทันอยู่แต่โอ้ไม่ได้สังเกต
อ๋อหางตาเออมองหน้ามองหลัง เหรอ
โต๊ะเข้ามาปั๊บอยู่ซ้ายมือ
หืม
มันผิดสังเกตขนาดนั้นเลย
เลย ผิดสังเกตสิผมก็
เขาเลิกหลักป่ะ
เหรอ
เออมันลึกลักลึกลักลึกลัก
อ๋อ
<laughs> ผมว่าใช่เลยเต็มยศสีกากี
เหรอ
FC น่าจะรู้ว่าสีกากี มีฉีดน้ำด้วย มีกระหลักมือด้วย
เอาสีกากีนี่มัน
ฮะ
เป็นคนเก็บค่าน้ำก็มีนะ
นี่หน้าแบบนี้เลยนี่หน้าแบบนี้เลยอ่ะ
เหรอ
นี่ในตาแบบลึกลักลึกลักอย่างนี้นี่นั่นเลย <laughs> ผมใช่เลย
เหรอ
เอาจริงๆนะไม่ใช่พูดเล่นนะของจริงเลยลุง
เหรอ
ป้าก็บอกลุงจิมมี่ไปบอกลุงหน่อยเงียบๆเออผมก็บอกทีมทนายด้วย
อืม เขามียศไหมมียศไหม
มันมีคุมไว้
คุมไว้เหรออ๋อเป็นเสื้อ
ใส่เสื้อคลุมอีกรอบหนึ่ง
คลุม
แต่ตัวนี้กากีหมดเลย
โอ้กากีหมดเลย
เออรู้นะว่าของอะไร
ใช่
เออ
อยู่แถวๆนี้ใช่ไหม
นี่แหละแถวนี้แหละ
แถวนี้มันก็
แล้วเมื่อเช้าเมื่อเที่ยงเนี่ยผมก็จับภาพ สองผัวเมียได้ นี่ในนี้เลยนี่
สองผัวเมีย
เออ
สองผัวเมียใคร
ไม่บอกว่าใคร
เหรอ
มันจับได้เลยอ่ะ
แต่ว่าไม่ใช่คนของเรา
ไม่ใช่คนของเรา
ไม่ใช่ฝั่งเรา
ไม่ใช่ฝั่งเรา
เป็นฝั่งเขา
ไม่รู้ <laughs> นี่มีนี่อยากให้ดูภาพไหม
ไม่รู้เหรอเอาเราบอกได้เรื่องนี้ฝั่งเขาฝั่งเราเนี่ยเออ ฝั่งเขาฝั่งเราเพราะว่าดูดิถ้าเราดูได้
ดูไหม ดูได้ไหม ไม่เจ้ามาดูเจ้าไม่ต้องเอากล้องมาได้ไหม
เออได้
มา
ค่ะหลังจากที่จำเลยที่1ที่2พร้อมทีมทนายได้เข้าไป ที่ศาลเพื่อสืบพยานโจทก์ในรอบบ่ายนี้นะคะไอ้ตาเหลืองซึ่งเป็นคนจัดการเรื่องอาหารการกินเรื่องที่พักเป็นคนดูแลทีมทนายเนี่ยก็มานั่งอยู่ใต้ถุนอาคารที่เป็นจุดศูนย์รวมของไอ้พวกข้างไข่ข้างแคมทั้งหลายนะคะไอ้ตาเหลืองก็ได้เริ่มเล่าว่าวันนี้ที่ร้านอาหารที่เขาได้จองที่ไว้จัดเตรียมเอาไว้รับรองทนายซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนี่นะคะ มี บุคคลคนหนึ่งใส่เครื่องแบบเต็มยศนะคะจากฟังจากที่มาเล่าใส่ชุดสีกากีเต็มยศเพียงแต่ว่ามีเสื้อคลุมไว้อากาศร้อนๆอย่างนี้ใส่เสื้อคลุมเนาะ มีเสื้อคลุมแต่เห็นชัดว่าเป็น เจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยที่มันบรรยายว่ามีอาวุธ ปืนห้อยข้างนะคะแล้วก็มีกุญแจมือห้อยให้เห็นว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปในร้านอาหารนั้นทำทีเป็นสั่งอาหารแล้วมีกดโทรศัพท์เหมือนจะกดอัดฟังเสียงอะไรอย่างนี้เขาก็เลยไปเตือน ไอ้จำเลยพวกทนายว่าเวลาจะพูดจาอะไรให้ระวังเขาบอกว่าสายลับคนนี้ น่าจะถูกส่งมาจากฝั่งโจทก์ให้มาสืบดูว่าจะมีการพูดคุยอะไรเพื่อที่จะเอานำไปสู้คดี ก็คือพูดชัดๆคือไอ้ตาเหลืองบอกว่าฝั่งโจทก์เนี่ยมีการส่งสายสืบมาสืบความลับว่าทางฝั่งจำเลยพูดอะไรกันเพื่อที่จะเอาไปใช้แก้คดี แล้วก็พูดชัดเจนว่าสายลับคนนี้นั่งอยู่ในร้านอาหารนะคะเป็น ในร้านก๋วยเตี๋ยวนี้พอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยทางขวามือก็จะเป็นโต๊ะยาวซึ่งมีจำเลยที่หนึ่งนั่งแล้วก็ทีมทนายเกือบทั้งหมดนั่งอยู่นะคะ แล้วก็สายลับคนนี้เข้ามาในร้านปุ๊บก็ไปนั่งอยู่ฝั่งซ้ายมือ เดี๋ยวฉันจะให้ดูภาพที่ดิฉันไปหามาจากทุกคลิปที่มีการถ่าย ช่วงกินอาหารช่วงนี้ก็จะมามีของช่องไอชิดนะคะช่องไอตาเหลืองตัวช่องโอสตอรี่แล้วก็ตัวช่อง หมุนโอมโดยที่ตาเหลืองบอกว่าตอนที่โอสตอรี่เข้ามาส่งกาแฟเนี่ยไอสายลับคนนี้ยังนั่งอยู่หลังจากนั้นสายลับคนนี้ก็มีการลุกเดินไปบอกที่เคาน์เตอร์แล้วก็เดินออกจากร้านไปหลังจากที่เหมือนกับว่า รู้ว่าทางทีมงานของฝั่งจำเลยเนี่ยไหวตัวทันแล้ว ไอ้ตาเหลืองเล่าเป็นฉากๆว่าไอ้สายลับคนนี้คอยเงี่ยหูฟังคอยฟังคือมีความชัดเจนว่าเข้ามารอบฟังว่าฝั่งจำเลยพูดอะไรบ้าง ตามที่เราได้ฟังกันในคลิปที่ไอ้ตาเหลืองมานั่งโม้นะคะแต่ตอนนี้ดิฉันจะไปให้ดูภาพทีละภาพทีละมุมของร้านอาหารนั้นทั้งหมดนะคะเดี๋ยวค่อยๆดูกันทีละภาพค่ะ ค่ะนี่คือมุมที่หนึ่งจะเห็นว่าเป็นโต๊ะที่ไอ้ตาเหลืองบอกว่าเป็นโต๊ะของจำเลยที่หนึ่งแล้วก็พวกทีมทนายนั่งอยู่ถ้าเดินเข้าร้านมาเนี่ยจะอยู่ทางขวามือนะคะนี่เป็นมุมที่หนึ่งเราก็จะเห็นว่ามีเบิ้มนั่งอยู่มี ไอ้ จำเลยที่หนึ่งนั่งมี ทนาย ปานแล้วก็ทนายชรอพวกแก่ๆนั่งกันอยู่ที่โต๊ะนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูถัดมาค่ะ นี่คือมุมที่สองนะคะที่เราเห็น ถุงกาแฟถ้วยกาแฟอยู่ข้างหน้าเป็นแพลนหน้าสุดนี่นะคะ ก็คือตอนนี้โอสตอรี่ที่ได้รับการสั่งให้ไปซื้อกาแฟมาเตรียมให้ท่านทนายทั้งหลายเนี่ยหลังจากที่กินอาหารกันเสร็จเรียบร้อยก็จะมีกาแฟให้นะคะโอสตอรี่เข้ามาเราจะเห็นชัดนะคะว่า โต๊ะมุมที่หนึ่ง จะอยู่ทางซ้ายมือของภาพนะคะแล้วที่เหลือที่เป็นซ้ายมือของจากทางเข้าประตูร้านอาหาร โต๊ะที่ว่างอยู่ตัวแรกนะคะจากขวามือของภาพวันนี้จากแก้วกาแฟเนี่ยก็คือโต๊ะที่ไอ้ตาเหลืองอ้างว่าสายลับที่เป็นตำรวจเต็มยศน่ะนั่งอยู่คอยนั่งจ้องพวกมันอยู่ แต่เห็นนะคะว่าโต๊ะนี้ว่างและไอ้ตาเหลืองพูดในคลิปว่าตอนที่โอสตอรี่มาเนี่ยมันก็ยังอยู่นะแต่โอสตอรี่คงไม่ได้สังเกตเห็นอันนี้เห็นชัดนะคะว่าตอนโอสตอรี่เข้ามาสดๆร้อนๆเนี่ยโต๊ะนั้นไม่มีใครนั่งอยู่เลย ค่ะส่วนภาพที่3เป็นมุมที่3ที่อยากให้เห็นว่า ด้านท้ายร้านเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะโอสตอรี่วางแก้วกาแฟอะไรทั้งหมดเนี่ยลงบนโต๊ะที่มีอีเถิกนั่งอยู่นะคะ เสื้อสีน้ำเงินที่เห็นคือ เหน่งปกติเหน่งเนี่ยจะนั่งหันหลังร่วมโต๊ะกันกับสงกาแล้วก็หนุ่มน้อยที่เป็น translator นะคะ โต๊ะอีเถิกเนี่ยจะมี เต๋อแอดมินช่องมนโอมนั่ง แล้วก็มีไอ้ขาหมูนั่งกินข้าวอยู่ด้วยโดยที่เราเห็นภาพมาก่อนหน้านั้นแล้วคือด้านหลังโต๊ะอีเถิกก็จะเป็นโต๊ะที่ไอชิดคอยนั่งเฝ้าดูเจ้านางกินข้าวเราจะเห็นว่ามุมไกลนี่นะคะมีใครนั่งอยู่บ้างซึ่งไม่ใช่ตำรวจอย่างแน่นอนนะคะ โต๊ะหลังจากนั้นเนี่ยมีการเปลี่ยน ลูกค้าดูเหมือนจะ 2-3 ครั้งแต่จะเป็น ผู้หญิง มากับเพื่อนครั้งหนึ่งเป็นผู้หญิงมาคนเดียวครั้งหนึ่งแล้วท้ายสุดก็จะมีเหมือนกับคนคู่หนึ่งแต่เห็นเป็นผู้ชายแต่ใส่เสื้อลายและนุ่งกางเกงขาสั้นซึ่งไม่ใช่ตำรวจอย่างแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นมุมนี้ไม่มีตำรวจนั่งอยู่นะคะ มุมที่4ก็จะให้เห็นนะคะอย่างที่บอกว่าด้านหลังถัดจากโต๊ะที่อีเถิกนั่งจะเป็นโต๊ะที่สงกรานต์นั่งอยู่กับหนุ่มน้อย translator และถ้าเรามองไป ลึกสุดจะเป็นโต๊ะว่างตรงนั้นไม่มีใครนั่งนะคะ ในขณะนั้นไม่มีใครนั่งแต่บางช่วงบางจังหวะมีคนนั่งอยู่แต่เป็นคนที่ใส่กางเกงขาสั้นไม่ใช่ตำรวจอย่างแน่นอน ค่ะมุมนี้จะถอยหลังออกมากว้างอีกนิดนึงจะทำให้เห็นทางด้านท้ายร้านท้ายห้องตรงนั้นเนี่ยชัดว่า โต๊ะในอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ติดทางด้านหน้ากระจกหน้าถนนเนี่ยนะคะ 2-3 โต๊ะ 2-3 แถวตรงนั้นไม่มีคนนั่งอยู่ อันนี้เห็นชัดนะคะเราไม่เห็นอย่าว่าแต่ตำรวจที่มาสอดแนมเลยม้าสักตัวยังไม่เห็นเลยค่ะ ค่ะอันนี้อย่างที่ดิฉันบอกว่าโต๊ะมุมท้ายสุดนี่นะคะตรงแถวเดียวกันกับที่อีเถิกนั่งแล้วก็เข้าไปล่นเข้าไปทางด้านท้ายสุดเนี่ย จะมีผู้หญิงเป็นลูกค้านั่งอยู่แล้วก็จะเห็นนี่นะคะตามที่ดิฉันพูดมีลูกค้านั่งอยู่คนหนึ่งเป็นผู้หญิงชัดๆนะคะอีกฝั่งหนึ่งเรายังไม่เห็นอะไรมากนัก สำหรับมุมนี้ตอนที่โอสตอรี่เอากาแฟไปให้ไอ้พวยไปให้ทางโต๊ะทนายเราเห็นชัดนะคะตรงศรสีแดงเนี่ยเป็นจุดที่ไอ้ตาเหลืองบอกว่าตำรวจที่มาสอดแนมเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะเปิดประตูร้านเข้ามามันจะอยู่ซ้ายมือและโต๊ะของพวกทนายจะอยู่ขวามือแต่ว่างเปล่าค่ะตั้งแต่ต้นตั้งแต่เปิดคลิปมาทุกคลิปที่เห็นเนี่ยตรงนี้จะไม่มีใคร และนี่เป็นอีกมุมหนึ่งที่จะได้เห็นทางด้านที่เป็น เหมือนเป็นห้องน้ำเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วจะมีเคาน์เตอร์ที่ไปสั่งอาหารตรงนั้นนะคะตรงนั้นน่าจะเป็นห้องครัวที่เข้าไปข้างหลังแล้วก็สั่งอาหารกันตรงนั้น อยู่ด้านหลังของอีเถิกนะคะโต๊ะที่เห็นตัวหนึ่งอยู่ด้านหลังของอีเถิกเนี่ยเป็นโต๊ะที่ในบางคลิปเราเห็นว่า ไอชิดนั่งอยู่นะคะแล้วก็ไอตาเหลืองเนี่ยจริงๆนั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่ในภาพนี้เราไม่เห็นไอตาเหลืองแต่ไอตาเหลืองเนี่ย ในคลิปของมันเราจะเห็นว่ามันนั่งอยู่ตรง จะได้ยินเสียงและจะรู้ว่ามันนั่งอยู่ตรงโต๊ะตัวนี้นะคะทั้งนี้เพื่อจะให้ดูว่า เราเห็นโต๊ะทุกโต๊ะในร้านแต่ไม่มีโต๊ะไหนเลย ที่มีตำรวจนั่งอยู่ลองคิดดูสำหรับคนพวกนี้คนที่ว่ารถวิ่งผ่านเข้ามาก็ไปไล่ดูว่าเป็นทะเบียนอะไรมีหมามามีใครมาอะไรทุกอย่างที่ผ่านสมัยก่อนที่อยู่หน้ากกอกจำได้ไหมคะมีรถใครอะไรมาชะลอหน่อยมันทุกคนต้องเอาจ้องกล้องไปซูมนี่ถ้ามัน เห็นจริงๆว่ามีนอกเครื่องแบบมามีเหรอคะที่พวกมันจะไม่แอบ ถ่ายเอาไว้ให้เห็นชายกางเกงให้เห็นอะไรเป็นหลักฐานแต่นี่มานั่งเล่าเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉากว่ามานั่งเฝ้าอยู่นานมาคอยแอบดูมาคอยเงี่ยหูฟัง เสร็จแล้วก็พอเหมือนถูกจับได้ก็คือออกไปอาหารก็ไม่ได้สั่ง บอกอาหารไม่ได้สั่งแต่มีการบอกว่าเดินไปที่เคาน์เตอร์แล้วกดโทรศัพท์น่าจะมีการแอบอัดเสียง ดูมาเล่าสิ ส่วนนี้เป็นมุมสุดท้ายนะคะ ดิฉันอยากจะให้ดูแถวแถวขากล้องถ้ามองลอดไปจะเห็นโต๊ะที่อยู่ทะแยงตรงกันข้ามนะคะที่ดิฉันบอกว่า โต๊ะนั้นน่ะมันมีคนนั่งกินมีลูกค้านั่งกินอยู่ เคยเห็นตอนต้นคลิปบางคลิปมีลูกค้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานั่งกินอยู่ที่โต๊ะนั้นแต่ที่เราเห็นก็คือว่าเห็นขาไหมคะขาเปลือยคือเป็นกางเกงขาสั้นเพราะฉะนั้นไม่ใช่ตำรวจแน่นอนและตำรวจที่ไอ้ตาเหลืองว่าไปนั่งเฝ้าอยู่ตั้งนานมันอยู่ตรงไหน มานั่งเล่าเป็นฉากเป็นฉากแล้วทำให้คิดว่าฝั่งโจทก์อัยการส่งตำรวจไปสอดแนมเนี่ย สันดานไหมคะ คิดพูดอย่างนั้นได้หรือเดี๋ยวดิฉันจะดูดคลิปไว้เผื่อจะใช้เป็นลักษณะที่หมิ่นเจ้าหน้าที่ได้หรือเปล่า เพราะมีการพูด บอกชัดเจนว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ถูกส่งไปสอดแนมพยายามจะอัดคลิปพยายามอยากจะรู้ว่าทางฝ่ายจำเลยจะพูดอะไรกันดิฉันว่ามันเป็นการหมิ่นเจ้าพนักงานอย่างชัดเจนนะคะ